ชาไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นี่ครับทุกคน ไข่มุกอุกกาบาต โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ครับทุกคนผมจะมาทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับทุกคนซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือชาไข่มุกครับทุกคนน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยพี่เป็ดครับแค่ชานมไข่มุกมันจะไปยิ่งใหญ่ได้ไงครับพี่มันมีขายตามร้านทั่วไปขายตามท้องถนนเยอะแยะชาไข่มุกที่ผมจะมาทำวันนี้ครับทุกคนมันจะเป็นชาไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือเปล่า <laughs> เราไม่รู้ว่าเราใหญ่ที่สุดไหมแต่บอกเลยว่าเราจะทำแบบยิ่งใหญ่เตยเราจะไม่ทำแบบไก่กาอาราเล่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่แก้วสิบบาทยี่สิบบาทนะ
ไม่ใช่เราไม่ได้แก้วสิบบาทยี่สิบบาทแก้วเล็กๆกับจิ๋วๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลยระดับเราต้องนี่แก้วของเรา
แบบไหน
นี่ครับทุกคนและนี่ก็คือแก้วชาไข่มุกที่เราจะมาทำในวันนี้นะคนอาเทียบกับหน้าผมดูดิทุกคน
ใหญ่กว่าหน้าแล้ว
เนี่ย ใหญ่กว่าหน้าผมผมไม่รู้นะครับว่าไอชาไข่มุกที่แบบแก้วละสิบบาทยี่สิบบาทตามแบบตลาดทั่วไปเนี่ยมันแบบความจุเท่าไหร่แต่ว่าแก้วนี้ครับสามารถใส่ชาไข่มุกได้ทั้งหมดแปดลิตรครับทุกคนไอเมย้อย
แปดลิตรเราจะกินหมดไหมเนี่ย
เฮ้ยเราไม่ได้ทำกินเองเต้ยคือที่มาทำเนี่ยมันมีเรื่องราวพอดีว่าอิงชิเต้ยรู้ครับว่าแบบช่วงนี้พี่แบบ
ก็มีความ
คือเต้ยรู้บอกว่าน้องแอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ชอบกินชาไข่มุกมากอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันใช่ไหมน้องกินแปดวันคือชอบกินชาไข่มุกมากแบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะก็นั่นแหละครับทุกคนก็คือชาไข่มุกเนี่ยมันเป็นของโปรดของน้องแอร์เขาเราก็แบบต้องเอาใจว่า
<laughs> อ่ะ เอ้ ย เอาใจเนาะ
เออเราก็ต้องเอาใจคนที่เราชอบมากก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำชาไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เติมเต็มไปด้วยความรักของผมบอกเลยนะครับว่าชาไข่มุกเนี่ยผมไม่มีสูตรผม
ไม่มีสูตรมันจะอร่อยใช่ไหม
ไม่ขออย่างนี้ไม่ต้องใช้สูตรเต้ยแต่ใจทำ
เพราะว่าโอ้ยพี่เป็ดน้ำน้ำตาลไม่ต้องแล้วก็ได้
เต้ย กูเกลียดหน้ามึงก่อนตอนนี้ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบกันเลยดีกว่าในส่วนของการทำชาไข่มุกนะครับอันนี้ก็เป็นสาระละกันนะเผื่อใครแบบอยากรู้ว่าชาไข่มุกเนี่ยทำยังไงแล้วแบบเผื่อแบบไปทำกินเองหรือแบบทำไปขายอะไรเงี้ยคือชาไข่มุกนะครับหลักๆเนี่ยวิธีทำเนี่ยมีสองอันก็คืออันดับแรกคือส่วนน้ำก็คือส่วนชานมอะไรเงี้ยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนไข่มุกอันดับแรกเนี่ยเรามาเริ่มจากการทำชาก่อนดีกว่าวิธีทำคือง่ายมากใช้แค่สองอย่างครับทุกคนก็อันดับแรกคือนี่ผงชาครับสามารถแบบหาซื้อได้ทั่วไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนี่นมใช้แค่สองอย่างนี้คุณคือใช้น้อยมากแต่ถ้าเกิดใครแบบชอบแบบชาหวานๆหน่อยเลยก็อาจจะใส่น้ำตาลเพิ่มนะแต่ว่าผมไม่ใส่เพิ่มนะครับเพราะผมคิดว่าแบบความหวานแค่จากนมแล้วแบบจากผมที่แบบ <laughs> เชื่อหมดแล้วแหละ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลแล้วกันแต่ผมไม่ใส่ครับวิธีทำนะครับง่ายๆอันดับแรกเปิดเตาก่อนอ่าให้ให้แบบกระทะมันร้อนก่อนแล้วก็ใส่นมลงไปครับ ผมมาใช้หมดขวดเลยนะเพราะว่าแก้วที่เราใช้เนี่ยมันใหญ่ครับทุกคนครับผมคิดว่าต้มรอบเดียวไม่น่าพอนะครับทุกคนนมหนึ่งขวดเนี่ยมันแค่สองลิตรใช่ไหมแก้วเราเนี่ยแปดลิตรเท่ากับว่าเราอาจจะต้องทำสองรอบเหลือใส่น้ำแข็งบ้างเหลือใส่ไข่มุกบ้างอะไรเงี้ยอ่ะครับทุกคนก็หลังจากที่เราใส่นมไปนะครับเราก็จะรอนมเดือดแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราทำการใส่เจ้าผงชาลงไปอ่ะรอนมเดือดแป๊บโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยนมของเราเนี่ยมันก็เริ่มแบบร้อนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่เจ้าผงชาไปเลย
แปดลิตร อ่า
เฮ้ยเต้ย
ฮะ
ผงมันเป็นเป็นผงผงแบบนี้เหรอ
เอา เอาได้คิดว่าเป็น ผงสำเร็จรูป
เดี๋ยวให้ดูผงกันนะมันเป็นผงนี้ครับทุกคนเป็นผงแบบผงชาเลยที่ต้องต้มกับน้ำอ่ะ
เออ
คือตอนที่ซื้อมาผมคิดว่าเป็นผงแบบผงสำเร็จรูปที่แบบเทใส่ปุ๊บก็เป็นชาเลยอะไรเงี้ยบอกเลยนะครับว่าชาไข่มุกเนี่ยผมไม่มีสูตรอ่ะครับทุกคนก็เปลี่ยนแผนครับเราต้องต้มชาแบบตามรถเข็นเลยอะที่แบบเขากรองอะไรเงี้ยอ่ะส่วนวิธีทำนะครับเท่าที่อ่านจากหลังซองนะเขาบอกว่าวิธีทำเนี่ยง่ายๆครับเราแค่ใช้เนี่ยครับผงเนี่ยไปแบบต้มในน้ำเดือดครับแค่นั้นครับแล้วก็กรองพวกแบบเศษไอ้นี่ออกเราไว้ได้น้ำชาแล้ว
เออ เออ
เฮ้ยทุกคนทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่เป็ดยากอะไรวะนี่แค่นิดเดียวเองจริงๆเนี่ยมันไม่ควรยากส่วนที่ยากคืออะไรรู้ป่ะส่วนที่ยากคือไข่มุกคือวิธีการทำไข่มุกมันยากมากครับทุกคนแล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาที่ใช้ในการทำไข่มุกอ่ะเอาแบบเร็วสุดเลยนะชั่วโมงหนึ่งเต้ยวันนี้วันนี้เต้ยต้องอยู่พี่ชั่วโมง
ฮะ ชั่วโมงนึง
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทำชาก่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ชาลงไปนะครับผงชาผมใส่ทั้งหมดสองกำมือนะครับเนี่ยอุ้ยหอมนะหอมนะ ถูกปะ เฮ้ยถูกถูกเต้ยดูทุกคนดูครับดูดูสีน้ำดิเนี่ยครับมันออกสีส้มแล้วอุ้ยทำไม่ยากนะจริงๆอ่ะ
ไหนนะ เออ ไม่ยากไม่ยาก
แล้วเรามีที่กรองวะ
อ๋อไม่มีที่กรองดีกว่า
เราไม่มีเหลือที่กรอง
เราไม่มีเราไม่มี
หาดูดี โอเคครับทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับก็คือว่าเราเนี่ยไม่มีที่กรองซึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ออกไปที่เซเว่นเซเว่นไม่มีขายที่กรองถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยโอ้ยคลิปนี้ถ่ายไม่ได้เลยอุ้ยมีที่กรองอุปกรณ์ไม่ครบนู่นนั่นถูกป่ะแต่น้องๆก็รู้กันนะครับว่าคนอย่างพี่เป็ด สองร้อย ไอ คิว ไม่มีอุปสรรคใดในโลกนี้สามารถทำให้ผมหยุดทำสิ่งที่ผมอยากทำได้ครับผมซื้อนี่มาครับทุกคนนี่เป็นสิ่งที่พวกมึงเห็นทุกคนก็แบบเฮ้ยพี่เป็ดได้เหรอวะอะไรเงี้ยอันนี้เพิ่งแกะเลยนะเนี่ยมันคือถุงน่องครับทุกคน
ไม่ได้ใช่ไหม
เตอร์ว่าทำได้ปะล่ะ
มันก็เหมือนอยู่
เออมันเหมือนป่ะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลอง กันดีกว่า
จริงเหรอพี่เป็ด
เตอร์ต้องช่วยพี่นะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกรองน้ำชานะครับโดยใช้ถุงน่องกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลลัพธ์ที่มันออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่า work ครับ
มันจะร้อนไหมพี่เป็ด
เต้ยค่อยๆใส่ดิเต้ย
อ่า
เฮ้ยได้ทุกคนได้ดูดู
อุ้ยสวยสวย
ดูบอกแล้วกูไม่ได้มาเล่นๆทุกคนดูกรองได้นะดูครับตอนเนี้ยเศษผงมาอยู่นี่นะทำไมคนอย่างกูมันอัจฉริยะจังวะมีในในโลกที่กูทำไม่ได้มั้งวะโอเคครับทุกคนนี่และนี่ก็คือเออหน้าตาของชานมของเรานะครับทุกคนสีโอเคนะดูดิสีเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเทกันเลยดีกว่าครับทุกคน มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ อุ้ยโอเคนะเหลืออีกหม้อหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ไหมแล้วก็ไข่มุกก็จะประมาณนี้แล้วก็ใส่น้ำแข็งอีกอ่ะพอดีอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวต้มอีกหม้อหนึ่งก่อนละกันเดี๋ยวตัดภาพไปตอนต้มอีกหม้อหนึ่งเสร็จเลยครับไปต้มแป๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ทำชาอีกหม้อหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้สีอาจจะเข้มหน่อยนะครับเพราะว่าผมใส่ชาเยอะหน่อยถ้ามารวมกันน่าจะกำลังดีชิมกันไหมเราเราต้องชิมกันปะ
ชิมชิมชิม
รสชาติเหมือนแบบเราไปสั่งชาที่แบบ แมวที่ไหนวะนั่นน่ะคือรสชาติเนี่ยเหมือนกับเวลาเราไปสั่งชานมที่หวานน้อยซึ่งอันเนี้ยมันสามารถแก้กันได้ครับด้วยการแบบใส่แบบน้ำเชื่อมหรือน้ำตรงน้ำตาลอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีปัญหาครับความหวานนี่ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอนครับต่อไปเนี่ยเราจะทำส่วนที่ยากที่สุดครับนั่นก็คือไข่มุกแต่ว่าเดี๋ยวโทรหาน้องกันดีกว่าไข่มุกเสร็จน้องน่าจะมาถึงพอดีเดี๋ยวให้น้องนั่งแก๊ปมาที่นี่พี่เป็นซุปเปอร์บุรุษปะ
เออทำไมไม่ไปรับ
ฮัลโหลหนูนั่งแก๊ปมามาที่สตูเลยพี่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์หนูบอกเลยแจ่มแจ่มแบบเบิ่มเบิ่ม
อีกแล้วเหรอ
แจ่มแจ่มอันนี้แจ่มแน่นอนเป็นของที่หนูชอบ
จริงเหรอ
เออโอเคเดี๋ยวเรียกแก๊ปมาเลยนะโอเคครับจุ๊บๆเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ทำการเรียกน้องมาเรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปเนี่ยเราจะมาเริ่มทำไอ้นี่กัน
ไข่มุก
กูละท้อดิมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำตาลกันดีกว่าเดี๋ยวจะมาสอนนะครับว่าการทำไข่มุกอะทำยังไงแต่ไข่มุกที่ผมทำอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเราจะมาทำแบบไข่มุกที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกติหน่อยเพราะว่าดูแก้วเราดิเราจะมาทำไข่มุกเม็ดแบบจิ๋วๆไม่ได้ปะขั้นตอนแรกนะครับเทน้ำเปล่าลงไปนะครับทุกคนใส่ไปก็ใช้ใจครับผมใช้หมดขวดเลย
อืม
น้ำหมดพอดีสัตว์ส่วนต่อไปครับก็รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งอันนี้ไม่น่านานครับเพราะไฟมันแรงอ่ะหลังจากที่น้ำแบบเริ่มเดือดเริ่มร้อนนะครับเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับผมก็ใส่ทั้งถุงเลยครับเนี่ยถุงเนี่ยโลนึงครับทุกคนผมแบบใส่ไปเลยโลนึง หลังจากนั้นก็รอครับคนๆให้แบบน้ำตาลมันละลายให้แบบเหนียวๆดึบๆแล้วก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนน้ำตาลมันละลายเลยเจอกัน โอเคครับทุกคนหลังจากที่น้ำตาลเนี่ยมันละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะมาทำการปั้นแป้งกันนะครับทุกคนนี่เป็นแป้งทำอาหารทั่วไปครับทุกคนอ่ะแล้วก็เทไปหมดเลยครับทุกคนแบ่งไว้สองจานนะครับทุกคนนี่หลังจากนั้นครับทุกคนเราก็ตักน้ำนะครับไอ้น้ำตาลที่ละลายอ่ะที่เป็นน้ำเชื่อมมาใส่ในจานหนึ่งครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็ทำการคนครับทุกคนคนทำไปเลยครับทุกคนจนกว่ามันจะจับเป็นก้อนอะไรเงี้ยอ่าเพื่อไข่มุกแห่งความรักของเราเอ้ยเหนียวเหนียวแล้วทุกคนดูนี่เหนียวมากดูดิเหนียวมาก อุ้ยได้แล้วหลังจากนั้นก็มาลองปั้นกันครับไข่มุกเราต้องแบบสวยๆหน่อยเสร็จแล้วทุกคนง่ายมาก
ไหนไข่มุกใหญ่ขนาดไหนไหนดู
นี่คือก้อนไข่มุกแล้วทุกคนเหมือนซาลาเปาเลย นี่ครับทุกคนตอนนี้เราได้ก้อนไข่มุกแล้วครับดึงๆอยู่นะอ่างั้นก็มาพักไว้ตรงนี้ครับทุกคนแล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวนะครับทิ้งไว้แล้วก็ปั้นลูกอื่นต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการปั้นไข่มุกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่นี่คือก้อนไข่มุก ตอนนี้อาจจะยังไม่ดีมันต้องรอต้มก่อนหลังจากที่เราได้ก้อนไข่มุกนั้นทุกคน ไม่ทำแล้วหลังไม่ทำแล้วเต็มตัวเลยอะไรไม่รู้ดูดิ
เพื่อคนที่เรารัก
ซื้อเอาดีกว่า หลังจากเราปั้นเสร็จครับแล้วก็ต้มน้ำใหม่ครับทุกคนวิธีการทำนะครับง่ายๆทุกคนก็คือแค่เติมน้ำลงไปครับแล้วก็รอเดือดหลังจากนั้นก็เอาไข่มุกไปต้มแล้วก็คนๆครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นานครับคือถ้าแบบปล่อยทิ้งไว้แล้วแบบไปแบบเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยระวังไข่มุกมันจะไหม้มันจะติดกระทะซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับทุกคนมันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันใช้เวลานานอ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยน้ำก็เริ่มเดือดแล้วเอ้ยนี่มาพอดีเลยมาเลย
ฮะ เอาเอ
มานี่มานี่มานี่เธอเข้ามาเข้ามานี่เธอชอบกินชานมใช่ป่ะเขาทำชานมยักษ์ให้เธอ
ชอบ ใช่เหรอจะทำเองเหรอ
ไข่มุก ใช่เขาทำเองเลยนี่คือไข่มุกของเรา อันนี้พี่ไม่ได้ดูสูตรเลยนะเนี่ยพี่ใช้นี่ทำเธอพี่พี่หัวใจหัวนมอะไรมึงวะเช็ดใจดินี่ครับทุกคนตอนนี้น้ำก็เหลือแล้วเราทำการใส่ไข่มุกลงไปนะครับ
หัวนม อันนี้คือไข่มุกเหรอ
เธอไม่ไข่มุกดีดูไม่ออกมันเนี่ย
อ๋ออ๋อดูออก
ไม่เหมือนไข่มุกยังไงทุกคนไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงทุกคน มันคือไข่มุกต้มลงไปครับอ่าใส่ลงไปครับทุกคนโรยแป้งครับเพื่อความแบบเคยดูซอสเบย์ป่ะเธอ
เออ
เฮ้ย ไปเข้าน้ำห้องน้ำกันไปโทษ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 คนเดียวทุกคนพอดีคึกไปหน่อยหลังจากนั้นครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนเราก็แค่รอครับรอให้ไข่มุกมันแบบมันมันสุกแล้วก็แบบจับตัวเป็นก้อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมขอทำการต้มไข่มุกก่อนแล้วกันน่าจะเป็นชั่วโมงอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่มุกยักษ์แห่งความรักของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเจอกัน โอเคครับทุกคน ไข่มุกอุกาบาตเคยกินป่ะอะ
ไม่เคย
เออมันคือไข่มุกแห่งความรักเว้ยชิมชิมก่อน อุ้ยหวานๆนะเหมือนไข่มุกก็ทุกคนแต่หน้าตาอาจจะแบบไม่น่าพิรมเท่าไหร่นะคือนี่บอกก่อนทุกคนผมต้มเป็นเวลาทั้งหมดนะครับชั่วโมงสิบนาที ชั่วโมงหนึ่งแต่เธอเขานั่งคนได้ชั่วโมงหนึ่งอะดูว่าเขาตั้งใจทำแค่ไหนจริงๆเนี่ยจะให้ดีเนี่ยต้องต้มสักประมาณสองชั่วโมงครับแต่พอดีว่าเราไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อเดี๋ยวไปทำเรื่องหอให้เขาอ่ะก็ใส่ครับลงไปเลยครับไข่มุก
จริงเหรอ
สงสารแอร์ต้องกิน
เธอไข่มุกไอ้ความรัก
เราต้องกินเหรอ
เหมือนเขาแก้ผ้าให้เธอเธอจะไม่ดูก็ไม่ได้อะ no
แรงมาก
อีเก่งจริงเลยนะตัวแค่เนี้ยสิ่งสุดท้ายครับทุกคนที่ขาดไปไม่ได้นี่ครับน้ำแข็ง เมื่อไหร่เต็มอ่ะ เฮ้ยเธอโอเคอยู่นะทรงดีนะทรงดีนะทุกคนดูมีคนเคยทำชาให้เธอขนาดนี้ป่ะไม่มีหรอกเอออ่ะโอเคครับทุกคนเรามาถึงส่วนสุดท้ายครับส่วนของการชิม
โอ้ยไม่เปิดดีๆอ่ะ
ก่อนเราให้คนอื่นกินอะไรอ่ะเราต้องแบบชิมก่อนว่าเรามันกินได้ไหม เฮ้ยอร่อยนะ
ทำมาจากความรักกันเนาะ
อร่อย
เฮ้ยอร่อยนะทุกคนแต่ว่าอย่างที่บอกไปความหวานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนผมเนี่ยไม่ชอบหวานมากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าหวานมากมันดูแบบมันกินแล้วเลี่ยนอ่ะถ้าเกิดใครแบบต้องการหวานมากกว่านี้ก็เอาน้ำเชื่อมมาเทใส่ครับแล้วคนๆให้แบบมันหวานมากกว่านี้นะครับบอกแม่เลย
ไม่ลองกินไข่มุกกันบ้างเหรอเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไข่มุกเลยเธอไข่มุกเลยดิแดกยากแดกเย็นเฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับทุกคน
อุ้ย มันกินยังไงวะ
เห็นเลยครับนี่ครับนี่ครับทุกคนมาถึงส่วนไข่มุกครับเฮ้ยก็นี่สีโอเคป่ะ
อุ้ยสีได้สีได้
เดี๋ยวพี่ลองกินก่อน พวกไม่กล้ากิน เห็นนี่ป่ะเห็นสีใสๆป่ะสีใสๆอ่ะคือไข่มุกอ่ะมันกินได้แหละแต่ว่าข้างในอ่ะมันยังแข็งอยู่มันยังเป็นแป้งมันคือแป้งมันยังไม่สุกไอสัตว์เลยไม่สามารถกินได้ครับทุกคนรสชาติก็คล้ายๆไข่มุกทั่วไปครับที่แบบมีความหวานนิดนึงไม่ได้หวานมากนะพี่เคยกินไข่มุกที่แบบหวานแบบหวานมากเลยเหมือนแบบเอาน้ำตาลมาทำอ่ะกินแต่น้ำพอนุ่ม เฮ้ยอร่อยกินได้พักเลยดูดิอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เรามีรางวัลให้เขาปะ
โอ้ยหยุดได้แล้ว
โอเคครับผมก็แต่คลิปนี้ก็นันบอลนะครับก็ใครที่แบบแบบอยากลองทำชากินที่บ้านนะครับก็ลองทำดูทำไม่ยากส่วนที่ยากเนี่ยคือไข่มุกไข่มุกแนะนำแบบไปซื้อด้วยครับเพราะว่ามันเปลืองเวลาแต่ส่วนชาเนี่ยทำไม่ยากลองไปทำดูแล้วกันนะครับถ้าใครอยากทำครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับก็ได้นี้แม่ม้าเจอสแกนเจอต้องแพทลาครับว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายครับ
อืม เอ้ย
บุยแฮะ